มาผมมาเพิ่มอรรถรสการขับขี่ของชาว C43 นะผมด้วยชุดกรองอากาศกับเจ้า GFB VTA นะผมนี่ดูหล่อๆเลย เจ้าชุดกรองอากาศเนี้ยก็จะทำให้อากาศเนี่ยเข้าเครื่องได้ดีขึ้นดีขึ้นเนี่ยก็แปลว่ามันแรงขึ้นนะครับผมรวมไปถึงอรรถรสเสียงดูดแบบชัดๆฟิวฟิวฟิวด้วยนะครับผมนี่ ได้ทั้งแรงได้ทั้งเสียงขับมันขึ้นแน่นอนนะผมและที่สำคัญมาอัปเกรดอีกอย่างหนึ่งด้วยก็คือเจ้า GFB VTA นี่นะครับผมไอตัวนี้ก็จะเป็นแบบโบว์บาวแหละเนาะเวลายกคันเร่งปุ๊บมันก็จะปล่อยอากาศมาฟิวฟิวอย่างเงี้ยครับผม แล้วก็ข้อดีของมันอีกอย่างหนึงก็คือมันทน boost ได้ดีมากๆนะครับผมหลักการทำงานของมันอ่ะตอนมันปิดอ่ะมันทำงานเร็วกว่าของเดิมด้วยทำให้แบบการตอบสนองคันเร่งอ่ะดีขึ้นนะครับผมครบแน่นอนเจ้า C43 คันนี้ครับผมไปเดี๋ยวเราไปให้ช่างติดตั้งแล้วมาดูดีกว่าว่ามันจะหล่อขนาดไหนและเสียงเป็นไงครับ พร้อมส่งงานนะผม MST กับ GFB DV Plus ลูกค้าคนเนี้ยบอกตรงว่าได้อรรถรสเรื่องเสียงเนี่ยแบบ มีร้อยได้ร้อยอ่ะ ดูดิ ทั้งเสียงกลองทั้งเสียงเบิ้ลเนี่ยฟังเสียงไหมโอ้โห เสียงดูดอากาศ เสียงคายอากาศโคตรเพราะอ่ะ โอ้โห ฟิวแล้วก็นี่ได้เสียง paddle shift อีก โอ้โห ยอด นี่แหละอรรถรสเสียงมาละ เหลือจูนนะครับพี่ธนา มาจูนด้วยครับผม แนะนำให้จูน stage 2กล่อง TPC รับรองวิ่งป่าราบได้ทั้งความแรงได้ทั้งอรรถรสเรื่องเสียงนะผมไป